ช่วง Happy trip Happy time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์ ช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะเวลาใกล้จะถึงแล้วต้องรีบจองบัตร เพราะบัตรนั้นมีจำนวนจำกัด อาหารอร่อยมากตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ค็อกเทลจนของหวานไปดูมาแล้วสุดยอดทั้งสิ้น และเป็นการรวมตัวของเชฟดังๆโรงแรม ห้า ดาวของประเทศไทยนะคะ มารวมตัวกันทำอาหารให้กับพวกเราทาน ทานเสร็จแล้วยังมีการประมูลเชฟ ให้นำเชฟเนี่ยมาทำอาหารให้เราที่บ้านชวนเพื่อนๆมานะคะ ต้องขอบอกเลยว่าคุ้มมากๆ นอกจากคุ้มแล้วได้บุญอีกต่างหาก เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจองตั๋วจองบัตรเข้าไปที่โรงแรมโอเรียนเต็ลนั้น เงินนี้ก็จะไปช่วยเหลือค่ะ ไปช่วยเหลือเด็กที่เด็กชาวเขานั่นเอง
On behalf of all the general managers uh, of the participating hotels in the two thousand eleven Bangkok Chefs Charity Gala Dinner and Auction, I would like to thank Gourmet One for once again initiating this very worthy cause, and the executive chefs, the real stars of the evening, for once again lending their creativity and team spirit for this one-of-a-kind gala event, as well as all of you present here for helping to make this event another tremendous success for the third year running. May there be many more opportunities to support charity and community efforts through culinary art and hospitality. ขอบคุณมากครับ
วันนี้ค่ะเป็นงานดินเนอร์การกุศล Bangkok Chef Charity สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม แล้วล่ะค่ะ กับภายใต้แนวความคิดที่ว่าเราต้องการมีส่วนร่วมในสังคม และปรารถนาที่จะเห็นเด็กๆในถิ่นทุรกันดารที่จะได้รับโอกาสมากขึ้นค่ะ และนับว่าเป็นความพิเศษอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ปีนี้จะมีการรวมตัวของเชฟมากที่สุดค่ะ รวมแล้วทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเอ็ด ท่าน และเชฟเหล่านี้ล้วนมาจากโรงแรมระดับ ห้า ดาวของประเทศไทย เพื่อมาร่วมกันปรุงอาหารมื้อพิเศษในงานดินเนอร์การกุศลสุดหรู ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ซึ่งภายในงานจะมีการประมูลเชฟอีกด้วยนะคะ โดยผู้ที่ได้ชนะการประมูลนั้นจะได้รับเกียรติจากเชฟไปปรุงอาหารถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และรายได้ทั้งหมดจากการประมูลและการขายโต๊ะนี้จะนำไปช่วยเหลือเด็กยากจนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้พวกเขามีอนาคตที่สดใสกว่านี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเราได้สั่งสนามเด็กเล่น แปด เซตไปให้ แปด โรงเรียน แล้วเราได้ทำระบบระบบน้ำดื่ม เพราะโรงเรียนตามตะเข็บตะเวนชายแดน โรงเรียนชาวเขาพวกเนี้ย เขาจะใช้น้ำบาดาล แล้วไม่มีระบบกรองน้ำที่ดี เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็จะได้ดื่มน้ำหลังจากที่เขาปั๊มขึ้นมาเลย ใส่ในถังใหญ่ไว้แล้วก็ดื่มเลย น้ำที่กดมาเนี่ยเป็นสีขุ่นเลย แล้วก็มีตะกอน แต่เด็กก็ยังดื่ม เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยได้ไปทำสิ่งเหล่านี้ให้เด็กๆ ทำถังเก็บน้ำ ทำระบบน้ำดื่ม ทำสนามเด็กเล่น แล้วเราก็ยังได้สั่งเป้กระเป๋านักเรียน ใส่อุปกรณ์การเรียนการสอน ใส่กล่องดินสอ ปากกายางลบไม้บรรทัดไปให้เด็กๆทุกคน
วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นกิจกรรมที่สร้างประวัติศาสตร์ของคนไทยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชฟของทุกๆโรงแรมมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สามของงานเรียกว่า Chef Charity เป็นการรวมของเชฟทั้งหมดของโรงแรมดังๆนะคะ เราก็มาร่วมกันปรุงอาหารให้กับคออาหาร และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าเงินทั้งหมดนี้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ไปสู่การกุศลหมดเลย
We have this year a total of twenty-one chefs, so it gives more experience. And it's only also growing with the experience. So this year, I think, would be great. We are a lot of people, and uh, the food is, is very good because we have also experience on how to do this large number of uh, guests, three hundred forty with twenty-one chefs, so it needs a kind of organization, but it becomes better and better.
We use most of the, the local produce, uh, also support, support the uh, uh, products here in Thailand.
I'm cooking the sherbet.
Sherbet. What kind of sherbet?
Mangosteen sherbet. Yes, I think it's the queen of the queen of the fruit.
Yes.
It's matching very well with all the dishes we did. And uh, I think as a team we all really enjoy making nice food, but in in our heart also we're very happy to do some charity.
Mm. ทุกๆคนนะคะก็รักครอบครัวรักที่จะดูแลลูกของตัวเอง และวันนี้เมื่อเรามีโอกาสเต็มแล้ว เราก็หยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้กับเด็กท่านอื่นด้วย เราจะไม่เห็นแก่ตัว เราจะได้อยู่กันแบบสังคมสุขสบาย
ช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนทางปภเป็นห่วงมากๆสำหรับแฟนๆรายการที่ใช้รถใช้ถนนก็เลยอยากจะขอฝากเทคนิคการขับรถลุยฝนอย่างปลอดภัยจะต้องทำอย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะเราจะต้องนะคะตรวจที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้หรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งควรจะปรับระดับความเร็วของใบปัดน้ำฝนนะคะให้เป็นไปตามแรงของฝน ไม่ใช่ฝนนิดหน่อยก็ปัดซะแรงไปเลย อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าฝนมากฝนน้อยก็ปัดไปตามนั้น แล้วก็ต้องทำความสะอาดกระจก เพราะมิฉะนั้นจะเป็นคราบก็จะทำให้เรามองเห็นมัวมัวหมองหมองมองเห็นไม่ชัดนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดคือการใช้สัญญาณไฟค่ะ เราควรจะเปิดสัญญาณไฟที่ต่ำลง เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปใช้ไฟสูง คุณก็จะทำให้คนข้างหน้าเขามองไม่เห็น และเพื่อไม่เป็นการรบกวนสายตาของผู้ที่ขับรถสวนทางมาด้วย ดีไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะชนคุณ แต่เขามองไม่เห็น เขาก็เลยชนเลย การขับขี่ขณะฝนตก ไม่แนะนำให้ขับรถเร็ว ไม่แนะนำให้ขับชิดรถคันหน้ามากจนเกินไป และไม่แนะนำให้เปลี่ยนช่องทาง และอย่าเหยียบเบรกกระทันหันเด็ดขาด นี่ก็คือปอพขอฝากข่าวมาบอกนะคะ หากใครติดตามรายการนะคะ ดูไม่ทันหรืออยากจะดูซ้ำอีกนะคะ ก็เข้าไปที่ YouTube ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แฮปปี้ไลฟ์คุณรีดค่ะ และวันนี้เวลาของรีดหมดลงอีกแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ แปดโมงครึ่งเรามาพบกันนะคะ วันนี้หรีดขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี